สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็ได้เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงกันแล้วซึ่งวันนี้ดิฉันก็ขอรับหน้าที่แทนคุณอีกหนึ่งวันนะคะแต่ก็ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงมาฝากกันเพียบรวมถึงรายชื่อคุณผู้ชมที่โชคดีจากการร่วมสนุกของสัปดาห์ก่อนและคำถามครั้งใหม่ประจำสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ ไปเริ่มข่าวแรกกันเลยนะคะกับคอนเสิร์ตใหญ่ของนักร้องนักดนตรีนักแต่งเพลงมากฝีมืออารมณ์ดีสแตมอภิวัตรอย่างสแตมฟ้าผ่าค่ะ
ยังคงได้เสียงตอบรับจากแฟนเพลงแฟนคลับเป็นอย่างดี ซึ่งการันตีด้วยบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตเต็มเกือบทุกที่นั่งเลยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบครั้งที่สองของนักร้องนักแต่งเพลงหนุ่มมากความสามารถสแตมอภิวัตรกับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าสแตมฟ้าผ่า โดยครั้งนี้หนุ่มสแตมก็ขอมอบความสุขความสนุกสนานแบบเต็มที่ไม่มีกั๊กด้วยการขนเพลงฮิตเพลงดังให้แฟนๆได้ฟินและอินกันเพียบเกือบสามสิบบทเพลงตลอดคอนเสิร์ตสามชั่วโมงเลยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นบทเพลงช้าๆเศร้าๆจากอัลบั้มชายกลางเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อย่างสบู่
สบู่ก้อนนั้นแม้จะแตะต้องมันยังไม่กล้า
และอีกมากมายหลายต่อหลายเพลงเลยแหละค่ะ ก่อนจะควงคู่มากับบรรดาศิลปินแขกรับเชิญ ซึ่งก็ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการมอบความสุขและสร้างสีสันให้กับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากยิ่งขึ้นกันอีกเพียบเลยแหละค่ะ ทั้งนักร้องหนุ่มใหญ่ขวัญใจสาวๆก้องสหรัฐกับเสียงนุ่มๆในเพลงช่วงที่ดีที่สุด
ไม่ได้มีเธออยู่ข้าง
แรปเปอร์ชาวเหนือกอล์ฟ Fucking Hero กับเพลงจากอัลบั้มล่าสุดของ Stamp Sci-Fi ในจังหวะสนุกๆอย่างสับประหลาด ขณะที่นักร้องสาวสุดเซอร์น้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ปามี่ก็ขอควงมากับเจ้าของคอนเสิร์ตในเพลงกาลครั้งหนึ่ง
การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ
ส่วนศิลปินกลุ่มอย่าง Polycat ก็มาพร้อมกับเพลงชายกลางที่นำไปทำดนตรีใหม่ในแนว synth-pop ตามสไตล์ที่พวกเขาถนัด แต่ที่มาไกลจากแดนซากุระเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้โดยเฉพาะก็ต้องวงดนตรีแนว เอท บิต Electronic วาย เอ็ม ซี เค กับเพลงที่หลายคนคุ้นหูอย่างนักเลงคีย์บอร์ดเพลงนี้ค่ะ
นักเลงคนหนึ่ง
ต่อด้วยคอนเสิร์ตใหญ่ฉลองครบ สาม ทศวรรษ หรือ สามสิบ ปี บนถนนสายดนตรีของนักร้อง นักดนตรี นักแต่งเพลง อดีตหนึ่งในสมาชิกวงคาราวาน เจ้าของฉายากวีศรีชาวไร่ ณหมูพงเทพกระโดนชำนาญ อย่าง สามสิบ ปี สามชารุ่นใหญ่มีแต่โจ๊ะค่ะ
จัดคอนเสิร์ตฉลองครบรอบ สาม ทศวรรษหรือ สามสิบ ปีบนเส้นทางดนตรี และฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ หกสิบสอง ปี เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนก่อนคอนเสิร์ตเพียง หนึ่ง วัน ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับศิลปินเพลงเพื่อชีวิตรุ่นใหญ่ชาวโคราช เจ้าของฉายากวีศรีชาวไร่ ณหมูพงเทพประดนชำนาญ กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อแอบกวนๆตามสไตล์ อย่าง สามสิบ ปีสามช่ารุ่นใหญ่มีแต่โจ๊ะ ซึ่งแน่นอนก็เป็นไปตามคาด เพราะณหมูพงเทพ ขนเพลงฮิตเพลงดัง และเพลงที่อาจจะห่างหายจากเวทีคอนเสิร์ตไปนาน ไปร้องไปเล่น ให้ได้ฟังออกสเต็ปกันแบบโจ๊ะๆในแนวสามช่ามากมายกว่า สามสิบ เพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่มีชื่อเดียวกันกับคอนเสิร์ตครั้งนี้อย่างสามช่ารุ่นใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ หรือจะเป็นเพลงดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่ฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันอย่างตังเก และอีกหลายต่อหลายเพลงค่ะ ก่อนจะตามด้วยเพื่อนพ้องน้องพี่บนเส้นทางดนตรี ทั้งศิลปินเพลงเพื่อชีวิตอันดับหนึ่งเมืองไทยที่เคยขึ้นเวทีคอนเสิร์ตและร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาในสมัยก่อน อย่างแอดคาราบาวที่มาในเพลงวณิพก เพื่อนศิลปินชาวโคราชบ้านเดียวกันสีเผือกคนด่านเกวียน ขณะที่จอมยุทธขลุ่ยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีที่แน่นอนก็ต้องมากับเครื่องดนตรีขลุ่ยที่เป็นเสมือนอาวุธคู่กายกับลีลาการเป่าที่เขาคลอไปกับเสียงของน้าหมูในเพลงทานตะวัน
วันส่องสายแดดฉายลงมาทาบทาทิวทุ่ง
ส่วนสองศิลปินลูกทุ่งหญิงอย่างฝนธนสุนทรและหลิวก็ขอไปถ่ายทอดบทเพลงของเจ้าของคอนเสิร์ตซึ่งก็ยังคงมีกลิ่นอายของความเป็นลูกทุ่งที่น่าฟังไพเราะมีเสน่ห์ไปอีกแบบอย่างเพลงคิดถึงบ้านและจอรอคอยเพลงนี้ค่ะ
ยังอยู่กับเรื่องของคอนเสิร์ตกันนะคะ แต่งานนี้เป็นคอนเสิร์ตรอบชิงแชมป์หาสุดยอดนักล่าฝันอย่าง Academy Fantasia หรือ เอ เอฟ สิบสอง ค่ะ
เนืองแน่นคลึกคลื้นไปด้วยเหล่าแฟนคลับที่ต่างพากันไปชูป้ายชื่อป้ายไฟเชียร์นักร้องคนโปรดผู้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายทั้ง สี่ คน บนเวทีประกวดร้องเพลงเรียลิตี้รายการดังของไทย อย่าง Academy Fantasia ซีซั่นล่าสุด หรือ เอ เอฟ สิบสอง ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิดเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง ซึ่งทั้ง สี่ นักล่าฝันก็ขอจัดหนักจัดเต็ม เพื่อเอาใจแฟนๆโกยคะแนนโหวตจากผู้ชมทั้งในฮอลล์และผู้ชมทางบ้าน ในรอบสุดท้ายนี้ก่อนจะได้ทราบผลผู้คว้าตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝันคนที่ สิบสอง ของไทย กันแบบไม่มีใครยอมใครเลยเลยค่ะ โดยผ่านการร้องการเล่นโชว์ความสามารถทางด้านดนตรี คนละสองเพลง ที่แต่ละคนเป็นคนเลือกเองค่ะ ซึ่งนักล่าฝันที่โดนใจแฟนๆผู้ชมรายการได้มากที่สุดคว้าตำแหน่งแชมป์สุดยอดนักล่าฝันซีซั่น สิบสอง ไปครอง พร้อมรางวัลมูลค่ากว่า หก ล้านบาทได้สำเร็จ สมกับการฟันฝ่าฝึกฝนมาตลอดระยะเวลา สาม เดือน ได้แก่หนุ่มเท้าไฟแห่งบ้าน เอ เอฟ จากจังหวัดเชียงใหม่ แม็กอภิสรสุขวัฒนาสายวัย ยี่สิบหก ปีคนนี้ล่ะค่ะ
ก็มาถึงช่วงที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่แล้วนะคะ กับรายชื่อของผู้โชคดีจากการร่วมสนุกประจำสัปดาห์ก่อน ส่วนคุณผู้ชมที่ไม่มีรายชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ มาร่วมสนุกกับคำถามครั้งใหม่ประจำสัปดาห์นี้ของเราดีกว่าค่ะ
เราก็ขอถามว่าแชมป์สุดยอดนักล่าฝันบนเวที Academy Fantasia ซีซั่นล่าสุด หรือ เอ เอฟ สิบสอง คือใคร ทราบคำตอบแล้วก็รีบๆส่งกันเข้ามานะคะ เพราะเรามีของรางวัลที่น่าจับจองเป็นเจ้าของรออยู่มากมายเลยแหละค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงในวันแรกของสัปดาห์อย่างนี้นะคะสำหรับตอนนี้เวลาของเราหมดแล้วคงต้องลาไปก่อนแล้ว กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมดีๆแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ